สวัสดีค่ะ วันนี้คุณพยาบาลจะมาแนะนำเรื่องการมาตรวจตามนัดที่ Burn clinic หอผู้ป่วยอุบัติเหตุชั้น 4 ค่ะ Burn clinic เปิดให้บริการเฉพาะวันอังคารเท่านั้น เวลา 10-12 นาฬิกาค่ะ
ขั้นตอนการรับบริการ ยื่นใบนัดที่ตึกอุบัติเหตุชั้น 1 รอรับเวชระเบียนและตรวจสอบสิทธิ์ก่อนรับการตรวจนะคะ นำอุปกรณ์ทำแผลมาด้วยทุกครั้ง นำแฟ้มเวชระเบียนขึ้นมาที่ตึกอุบัติเหตุชั้น 4 ใส่ตะกร้าไว้เลยค่ะ ท่านจะได้รับการตรวจตามคิวการรักษา ภายหลังรับการตรวจแล้ว ซื้อยาและชำระค่ารักษาที่ตึกอุบัติเหตุชั้น 1 ค่ะ
ผู้ป่วยที่ใช้ยาสำรองหรือแผ่นปิดแผลสำรอง อาจต้องนำยามาคืนคุณพยาบาลนะคะ ผู้ป่วยท่านใดต้องการใบรับรองแพทย์ แจ้งพยาบาลก่อนรับการตรวจค่ะ
ก่อนกลับบ้านอย่าลืมตรวจเอกสารและยาด้วยนะคะ Burn Unit ยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ